ความคืบหน้าเรื่องการตามหาเจ้าของทีมคนใหม่ของแมนยูดูจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจกันมากๆในชั่วโมงนี้เมื่อตระกูลเกลเซอร์ครับได้ประกาศขายสโมสรซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าที่สูงถึงราวๆ ห้าพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะมีอยู่แค่สองตัวเต็งที่ดูมีโอกาสมากสุดต้องมาแข่งแย่งชิงดีกันนั่นคือเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนจากกาตาร์ที่นำโดยชีคจัสมินบินฮามัดบินจาเบอร์อัลธานีซึ่งสำหรับเซอร์จิมทุกท่านทราบดีแล้วว่าเป็นบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยสุดในเกาะอังกฤษเป็นเจ้าของบริษัทเคมีผลิตภัณฑ์อินิออสซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินรวมเกินกว่า สองหมื่น ล้านปอนด์เหล่าสาวกเรดเดวิลส่วนใหญ่ชื่นชอบและอยากให้เขาก้าวขึ้นมาเทคโอเวอร์บริหารงานที่แมนยูเพราะผู้ชายคนนี้เป็นเด็กที่โตมาในย่านเกรเตอร์แมนเชสเตอร์ชื่นชอบฟุตบอลสุดหัวใจและเป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดงมาโดยตลอดแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับชีคจัสมินบินฮามัดบินจาเบอร์อัลธานีก็มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ได้ดูเป็นรองเซอร์จิมเลยเหมือนกันครับแถมในตัวเขายังมีอีกหลายๆสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะความร่ำรวยในระดับที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวกษัตริย์ท่านนี้เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์ประเทศกาตาร์คุณพ่อของเขาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีกาตาร์ในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม เรื่องของชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในวงการกีฬาจากการที่กลุ่มทุนกาตาร์เป็นเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แล้วอัลธานีสำเร็จการศึกษาในดินแดนสหราชอาณาจักรที่ Royal Military Academy Sandhurst ในฐานะนักเรียนนายร้อยส่วนปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งประธานบริษัทที่ คิว ไอ บี กาตาร์อิสลามิกแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารระดับชั้นนำของประเทศตั้งแต่ก่อตั้งมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และอาณาเขตของกาตาร์อิสลามิกแบงก์นะครับก็ไม่ได้ครอบคลุมแค่ในพื้นที่กาตาร์เท่านั้นแต่มันยังมีสำนักงานใหญ่ก่อตั้งและกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือสหราชอาณาจักรซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังเคยมีตำแหน่งเป็นสมาชิกคณะกรรมการเครดิตซูเซ่กรุ๊ป เอ จี บริษัทธนาคารเพื่อการลงทุนและบริการทางการเงินระดับโลกในสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยเรียกได้ว่าโตมาและเดินในเส้นทางสายการเงินมาล้วนๆสำหรับชีคจัสมินบินฮามัดบินจาเบอร์อัลธานีนะครับนับตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาพี่แกโตขึ้นมาด้วยใจรักในเกมกีฬาและเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแมนยูมาคราวนี้เจ้าตัวมีโอกาสแล้วที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมรักพาสโมสรกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองและทวงความยิ่งใหญ่ในอดีตกลับมาอีกครั้งโดยยื่นข้อเสนอขอซื้อกิจการเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าข้อเสนอที่ชีคนั้นน่ะยื่นไปมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าน่าจะอยู่ที่ ห้าพัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สองแสนห้าพัน ล้านบาทถ้าเกิดขึ้นจริงจะถือว่านี่เป็นการฮุบกิจการสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดของโลกแบบทันทีทันใดทำลายสถิติการเทคโอเวอร์ของทีมเดนเวอร์บรองโกในศึกอเมริกันฟุตบอลด้วยข้อเสนอ สามจุดแปด พันล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วสำหรับการเทคโอเวอร์แมนยูในครั้งนี้นะครับกลุ่มทุนจากกาตาร์เจ้าของท่านชีคนั้นต้องการคุมกิจการที่ปีศาจแดงแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่มีการแบ่งหุ้นให้กับกลุ่มทุนใดแม้แต่น้อยหลายๆฝ่ายนะครับอยากจะทราบว่าท่านชีคนั้นนะครับมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่เมื่อคิดจะมาเทคโอเวอร์แมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีการเปิดเผยครับว่าทรัพย์สินทั้งหมดของเจ้าตัวนั้นมีมูลค่าประมาณ สิบ ล้านล้านบาทไทยเลยทีเดียวท่านมีพระราชวังหลายแห่งในกาตาร์และโอมานมียานพาหนะส่วนตัวเป็นเรือยอชต์ลำใหญ่ยักษ์อย่างต่ำสองลำซึ่งแต่ละลำนะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งห มื่นห้าพัน ล้านบาทไทย อีกทั้งท่านยังเป็นเจ้าของสายการบินกาตาร์เอมิเรตไฟซึ่งว่ากันว่านะครับเป็นสายการบินที่ให้บินบริการเฉพาะส่วนตัวแบบ วี ไอ พี ในอดีตที่ผ่านมาเราเห็นเพื่อนบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าใช้เงินเสริมทัพไปแบบกระจุยกระจายได้แข่งดังๆระดับซุปตามาร่วมทีมและอยู่ดีๆแมนซิตี้ก็สถาปนาตัวเองกลายเป็นสโมสรระดับยักษ์ใหญ่ของโลกและก็กอบโกยความสำเร็จมามากมายนับแต่ได้เศรษฐีชาวดูไบอย่างท่านชีคมานชูเข้ามาเทคโอเวอร์ซึ่งท่านนะครับก็มีทรัพย์สินส่วนตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านปอนด์แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในอังกฤษแต่ทว่าเร็วๆนี้อาจจะไม่ใช่พวกเขาอีกต่อไปซึ่งเมื่อเทียบคู่แข่งกันนะครับที่จะมาแย่งชิงกิจการที่แมนยูอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟที่มีทรัพย์สินราวๆ สองหมื่น ล้านปอนด์เราจะค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับว่าท่านชีคจัสซิมบินฮามัดบินจาเบอร์อัลธานีมีทรัพย์สินที่มากกว่าร่ำรวยสองท่านนี้ถึง ยี่สิบ เท่าตัวเราจะได้เห็นเลยครับว่าโคตรสโมสรที่ว่าร่ำรวยสุดในโลกตอนนี้อย่างปารีสกระชากตัวเนย์ม่าร์ไปร่วมทีมได้โดยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรเราได้เห็นผู้เล่นที่ดีสุดในโลกอย่าง Messi ย้ายไปค้าแข้งที่นั่นพร้อมรับค่าเหนื่อยรับมหาศาลตลอดจนการเซ็นสัญญาฉบับใหม่และมอบค่าเหนื่อยที่โคตรแพงให้กับคิลิยันเอ็มบัปเป้บางทีถ้าเกิดว่าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเสร็จสิ้นและท่านชีคชนะเราอาจจะได้เห็นการใช้เงินที่เวอร์วังอลังการในการเสริมทัพรวมไปถึงเรื่องต่างๆจนเกิดเป็นความมหัศจรรย์ครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์โลกลูกหนังก็เป็นได้เหล่าบรรดาแฟนผีแดงตอนนี้คิดเห็นอย่างไรบ้างครับถ้าเกิดได้กลุ่มทุนจากกาตาร์เข้ามาฮุบกิจการกันนะนะ